สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย ในสถานที่แปลกๆแห่งนี้อาการบาดเจ็บใดๆก็สามารถรักษาให้หายได้อย่างรวดเร็วจนน่าอัศจรรย์ฮั่วหวีเฮารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ากระดูกที่แตกละเอียดของเขากลับมาอยู่ที่เดิมเส้นลมปราณที่ถูกตัดขาดเชื่อมต่อกันอีกครั้งและเลือดของเขาก็เริ่มไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเขายิ่งเขาต่อสู้นานขึ้นเท่าไหร่เขาก็ค่อยๆชินกับความเจ็บปวดที่น่าสะพรึงกลัวนอนแบบนี้ก็สบายมากทำไมเขาถึงมีค่าอีกแล้วในที่สุดเมื่อฮั่วหวีเฮาลุกขึ้นจากพื้นอีกครั้งทุกสิ่งรอบตัวเขาก็ว่างเปล่าแทนที่ด้วยแสงสีทองที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่งและร่างสีน้ำเงินทองก็หายไปนานแล้วข้าผ่านแล้วใช่หรือไม่ฮั่วหวีเฮาอยู่ในความงุนงงขณะที่เขาสงสัยเรื่องนี้การได้ผ่านประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือนนั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับเขาถ้าการทรมานที่ไร้มนุษยธรรมเช่นนี้เกิดขึ้นอีกครั้งเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเสียสติไปแล้วจริงๆอย่างไรก็ตามการที่เขานั้นได้ทำการทดสอบกับถังซานเป็นส่วนหนึ่งของบททดสอบของหุบเขาฟ้าดินทำรักหรือไม่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายอย่างนั้นเมื่อมาถึงจุดนี้สีทองรอบๆก็กลายเป็นหมอกแสงจางๆที่ลอยขึ้นหมอกเริ่มก่อตัวเป็นชั้นๆและทุกสิ่งก็เริ่มบิดเบี้ยวดวงตาของฮั่วหวีเฮาก็หรี่ลงณจุดนี้เขาได้ฟื้นตัวเต็มที่แล้วแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าจะมีการทดสอบเพิ่มเติมหรือว่าการทดสอบสิ้นสุดลงแล้วแต่เขาก็ยังรู้สึกมั่นใจอย่างยิ่งเขาไม่เพียงแต่ไม่กลัวแต่เขาก็ยังมีความกระตือรือร้นอีกด้วยการทรมานที่โหดร้ายที่เขาได้ประสบมานั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์ทั้งความสามารถในการต่อสู้และความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณในการต่อสู้ของเขาก้าวหน้าอย่างมากแสงแวบวาบทำให้พื้นดินกลายเป็นรูปหกเหลี่ยมขนาดใหญ่สัญลักษณ์ลึกลับนับไม่ถ้วนหมุนเวียนและเปลี่ยนแปลงอยู่ในนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ไม่ถูกจำกัดเหมือนเมื่อก่อนฮั่วหวีเฮารู้สึกได้ว่าพลังวิญญาณของเขาหมุนเวียนอย่างเหมาะสมและพลังจิตของเขาก็ไม่ถูกระงับอีกต่อไปสิ่งเดียวที่ทำให้เขาหดหู่คือแขนขาส่วนล่างของเขาถูกแช่แข็งอีกครั้งและการทำให้มันใช้ได้ก่อนหน้านี้ของพลังฟ้าดินมัทกาน้ำแข็งได้สูญเสียผลของมันไปยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่สามารถเชื่อมต่อกับแหวนของเขาได้อีกต่อไปเพื่อปลดปล่อยอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ได้เพื่อพยุงร่างกายของเขาดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงนั่งบนพื้นโดยใช้แขนพยุงตัวเองให้นั่งได้อย่างมั่นคงเท่านั้นเมื่อมาถึงจุดนี้แสงสีทองสองดวงก็ส่องสว่างขึ้นพร้อมกันมันอยู่ไม่ไกลจากด้านหน้าของเขาสองร่างค่อยๆชัดเจนขึ้นและปรากฏต่อหน้าเขาสองร่างนี้คือไต้หัวปินและจูลูพวกเขากำลังพยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันร่างกายของพวกเขาทั้งสองเต็มไปด้วยเลือดพวกหวีเฮาอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจว่าไต้หัวปินจูลูไต้หัวปินก็เห็นเขาเช่นกันเขาเงยหน้าขึ้นและพยายามพยักหน้าให้ฮั่วหวีเฮาหลังจากที่ฮั่วหวีเฮาช่วยเหลือพวกของเขาในครั้งนั้นเขาก็ไม่ได้รังเกียจฮั่วหวีเฮามากนักอีกต่อไปอย่างไรก็ตามในขณะนี้ดวงตาพยัคฆ์ขาวของเขากลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าในขณะนี้ร่างกายของไต้หัวปินเต็มไปด้วยรอยแผลราวกับว่าเขานั้นเพิ่งจะออกมาจากทางย้อมมีคราบเลือดเต็มไปหมดทั่วร่างกายแต่ทว่าเขายังคงยืนหยัดอย่างเข้มแข็งและช่วยเหลือจูลูในอ้อมแขนของเขา ร่างกายของจูลู่สั่นและนางก็ส่งเสียงครวญครางเบาๆออกมาเป็นระยะว่าหวีเฮาสามารถบอกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติกับจูลูโดยใช้เนตรวิญญาณเมื่อเขาสังเกตการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของจูลูเขาก็ตกใจมากเมื่อรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางจูลูอยู่ในสภาพที่น่าเศร้าแขนขวาของนางหักออกไปทั้งหมดแต่ว่าในอนิเมะดูเหมือนว่าจะเป็นใต้หัวปินนะครับสิ่งที่น่ากลัวยิ่งไปกว่านั้นคือใบหน้าของนางสามารถมองเห็นได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเนื่องจากอีกครึ่งเต็มไปด้วยเลือดและบาดแผลนางเหลือจมูกครึ่งหนึ่งและหูข้างเดียวใบหน้าที่เหลือของนางซีดมากและในตอนนี้ฮั่วหวีเฮาก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าไต้หัวปินจูลูเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มันยากมากสำหรับฮั่วหวีเฮาที่จะขยับตัวได้เขาจึงทำได้เพียงนั่งอยู่ตรงนั้นและถามไต้หัวปินพูดอย่างยากลำบากว่านางถูกวางยาพิษเพื่อที่จะให้นางมีชีวิตอยู่ต่อฮั่วหวีเฮาเข้าใจทันทีกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมองไปที่รอยแผลทั่วร่างกายของไต้หัวปินเขาก็รู้สึกว่าความเกลียดชังที่เขามีต่อเขาได้จางหายไปเล็กน้อยฮั่วหวีเฮาพึมพำในใจว่าไม่เขาไม่สามารถลืมความเกลียดชังได้เขาเป็นคนทำร้ายแม่ของข้าเขาทำให้นางต้องแต่ทำไมแม่ถึงไม่ยอมให้ข้าแก้แค้นก่อนที่แม่จะตายและบอกแค่ว่ามันเป็นโชคชะตาฮั่วหวีเฮาหลับตาด้วยความเจ็บปวดสำหรับไต้หัวปินเขามีสีหน้าที่อ่อนน้อมถ่อมตนไต้หัวปินช่วยจูลู่นั่งลงขณะที่เขานั่งลงข้างๆนางเขาก้มศีรษะลงและปล่อยให้จูลูนอนลงบนต้นขาของเขาในตอนนี้ดวงตาที่ปกติดูไร้ของเขากลับกลายเป็นอ่อนโยนเท่านั้นเมื่อมองไปที่บาดแผลที่น่าตกใจบนใบหน้าและแขนของจูลูน้ำตาของไต้หัวปินก็ไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ไต้หัวปินสะอื้นพูดว่าจูลูไม่ต้องกังวลเมื่อข้าตัดสินใจตัดแขนเจ้าข้าได้ตัดสินใจแล้วว่าไม่ว่าอนาคตเจ้าจะเป็นยังไงข้าก็จะรักเจ้าและแต่งงานกับเจ้าในฐานะภรรยาในสายตาของข้าเจ้ายังคงงดงามที่สุดเสมอข้าจะฆ่าใครก็ตามที่ข้าพูดว่าเจ้าขี้เหร่ข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดีและแม้ว่าข้าจะตายข้าก็จะไม่ปล่อยให้เจ้าต้องทนทุกข์ทรมานแม้แต่น้อยน้ำตาของเขาไหลออกมาทุกครั้งที่เขาพูดคำสัญญาทั้งหมดในโลกนี้เทียบไม่ได้กับประสบการณ์ในชีวิตจริงในขณะที่เขากล้าเสี่ยงชีวิตและความตายกับจูลูเขาก็สามารถผ่านรอบผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ของการค้นหารักแท้ของเขาได้หลังจากสัมผัสกับความตายไม่กี่ครั้งในที่สุดเขาก็เข้าใจหัวใจของเขาเองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรในขณะนี้แสงสีทองอีกสองดวงก็กระพริบเพื่อผีเฮาหันความสนใจไปที่แสงสีทองทั้งสองอย่างรวดเร็วแม้ว่าท่าทางของไต้หัวปินและจูลูจะทำให้รู้สึกหดหู่แต่เขาก็เข้าใจว่านี่หมายความว่าไต้หัวปินและจูลูได้ผ่านการทดสอบแล้วนี่หมายความว่าพวกเขาน่าจะออกจากสถานที่แห่งนี้ได้แล้วคนอื่นๆล่ะเรียกได้ว่าคนที่เหลือทุกคนล้วนมีความเกี่ยวพันกับเขาอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีหรือที่สำคัญไปกว่านั้นคือคนรักของเขาแสงสีทองทั้งสองค่อยๆชัดเจนขึ้นคนสองคนที่ปรากฏตัวในครั้งนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับรูปลักษณ์อันน่าเศร้าของไต้หัวปินและจูลูพวกเขาไม่เพียงแต่อยู่ใกล้กันแต่ยังโอบกอดกันด้วยสุยซันสือดูยินดีเป็นอย่างยิ่งเจียงนานๆผู้งดงามกำลังพิงในอ้อมแขนของเขาด้วยใบหน้าที่เป็นสีแดงเล็กน้อยนางกอดแขนข้างหนึ่งของเขาและยิ้มอย่างพอใจแม้ว่าจะมีคราบน้ำตาอยู่ข้างดวงตาของนางแต่ว่าทั้งสองก็ยังมีกลิ่นอายแห่งความสุขออกมาฮั่วหวีเฮารีบถามทันทีว่าพี่สามพี่สี่ทั้งสองคนสบายดีไหมสุยซันสือก็พูดว่าข้าสบายดีมากดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่าสุยซันสือหัวเราะอย่างมีชัยทันทีที่เขาเห็นฮั่วหวีเฮาอย่างไรก็ตามในไม่ช้าเขาก็เห็นไต้หัวปินและจูลูเขาก็ขมวดคิ้วและมองดูฮั่วหวีเฮาอย่างสงสัยฮั่วหวีเฮาพูดว่าพวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยเฉพาะจูลูเขาไม่จำเป็นต้องพูดต่อเพราะว่าสุยซันสือก็เห็นทุกอย่างแล้วเขาตกใจอย่างมากกับสภาพที่จูลูเป็นอยู่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาทุกคนก็มาจากโรงเรียนเดียวกันสุยซันสือไม่ได้ยินดีกับความโชคร้ายของพวกเขา เขารีบเดินไปหาพวกเขาแล้วนั่งยองๆจากนั้นเขาก็ปลดปล่อยพลังเฉียนอูที่อ่อนโยนของเขาด้านหลังเขามีร่างของเต่างูปรากฏขึ้นมันไม่มีข้อบกพร่องใดๆอีกต่อไปและไม่จำเป็นต้องเปิดใช้งานด้วยกำลังมันเป็นเสวียนอูที่บริสุทธิ์พลังน้ำที่อ่อนโยนสำหรับล้างบาดแผลของไต้หัวปินและจูลู่ได้อย่างรวดเร็วไม่เพียงแต่ขจัดคราบเลือดแต่ว่ายังทำความสะอาดบาดแผลด้วยแม้ว่าสุยซันเสือจะไม่ทราบวิธีการรักษาแต่ว่าพลังน้ำอันบริสุทธิ์ของวิญญาณยุทธเสวียนอูมีประโยชน์อย่างมากในการรักษาบาดแผลของพวกเขาอย่างน้อยที่สุดมันก็สามารถล้างพิษที่เหลืออยู่ได้ไต้หัวปินเงยหน้าขึ้นพร้อมกับแววตาแห่งความขอบคุณและพยักหน้าให้สุยซันเสือสุยซันเสือถอนหายใจและกล่าวว่าถ้าเราสามารถออกจากสถานที่แห่งนี้ได้เราสามารถกลับไปที่โรงเรียนและหาคนที่จะรักษานางมีอาจารย์ประเภทรักษาที่อยู่ระดับราชธินนามพรหมยุทธ์ในฝ่ายไหนบางทีพวกเขาอาจจะช่วยรักษานางให้หายได้ตกลงไต้หัวปินดูเหมือนจะไม่สนใจเล็กน้อยเขาเพียงกอดจูลู่ให้แน่นขึ้นแสงสีทองปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่ว่าคราวนี้มีเพียงดวงเดียวเท่านั้นคืออาจารย์โจอีอาจารย์โจยิมและพยักหน้าให้กับพวกเขาหลังจากนั้นนางก็เห็นไต้หัวปินและจูลู่นางก็รีบวิ่งไปทันทีอย่างไรก็ตามนางไม่รู้วิธีรักษาพวกเขาและเพียงแค่ปลอบใจพวกเขาพวกบีห้องเฝ้ามองจากด้านข้างแม้ว่าจูลู่จะขมวดคิ้วเนื่องจากอาการบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ไม่มีความเครียดแค้นอยู่ระหว่างคิ้วเหมือนอย่างเคยในบททดสอบอันลึกซึ้งดูเหมือนว่าทุกคนจะต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆที่แตกต่างกันพี่สามและพี่สี่ก็เช่นเดียวกันแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนล่ะตงเอ๋อเมื่อไหร่เจ้าจะกลับมาและซิวเอ๋อเกิดอะไรขึ้นกับนางและในขณะนี้แสงสีทองอีกสองดวงก็สว่างขึ้นพวกบีเฮาแทบจะรอไม่ไหวที่จะดูอย่างใกล้ชิด คนสองคนกรีดร้องพร้อมกันและดูเหมือนว่าพวกนางจะตกลงมาจากท้องฟ้าโดยตรงแล้วก็แทกกับพื้นทั้งสองคนกำลังกอดกันอย่างไรก็ตามหลังจากที่พวกเขาลงสู่พื้นพวกเขาก็กลิ้งไปบนพื้นทันทีและดูไม่เรียบร้อยมากแต่หัวหวีเฮากลับต้องผิดหวังเพราะว่าทั้งสองคนที่กลับมาไม่ใช่คนที่เขารออยู่ไม่ใช่หวังตงเอ๋อและหวังซิวเอ๋อแต่ว่าเป็นนิ่งเทียนและอู่เฟิงนิ่งเทียนและอู่เฟิงกำลังหอบอย่างหนักและในที่สุดก็ฟื้นตัวได้เมื่อพวกเขาเห็นสายตาของคนอื่นๆจ้องมองมาที่พวกเขาพวกเขาโกรธไม่ได้ที่จะดีใจไปด้วยพวกเรายังไม่ตายพวกเรายังมีชีวิตอยู่ขณะที่พวกเขาดีใจพวกเขาโกรธไม่ได้ที่จะกอดกันแน่นจากลักษณะของพวกเขาพวกเขาดูมีความสุขเท่าที่จะเป็นไปได้ตอนนี้มี8คนแล้วจากทั้งหมด13คนแล้วอีก5คนที่เหลือล่ะขณะที่ว่าวีเฮากำลังคิดอยู่ก็มีลำแสงสีทองอีก3ดวงส่องสว่างขึ้นพร้อมกันคนแรกที่ปรากฏคือเป้ยเป้ยซึ่งดูเหมือนจะงุนงงเล็กน้อยดูเหมือนเขากำลังพยายามนึกอะไรบางอย่างอีก2ร่างที่ปรากฏพร้อมกันกับเป้ยเป้ยก็ไม่ใช่หวังตงเอ๋อและหวังซิวเอ๋อแต่เป็นเหอไส้โถและเซียวเซียวการปรากฏตัวของพวกเขาดูแปลกเล็กน้อยเซียวเซียวกำลังนั่งอยู่บนไหล่ขวาของเหอไส้โถโดยที่ขาทั้งสองข้างของนางแกว่งไปมานางมีรอยยิ้มที่อ่อนหวานและมือซ้ายของนางก็กดคอของเหอไส้โถเหอไส้โถก็ยิ้มเช่นกันพวกวีห้องพึมพำในใจว่าพวกเขากลับมาหมดแล้วแต่ทุกคนก็สบายดีตงเอ๋อกับซิวเอ๋อล่ะอยู่ที่ไหนพวกวีห้องกำหมัดแน่นในที่สุดเขาก็เริ่มวิตกกังวลเล็กน้อยทำไมตงเอ๋อกับซิวเอ๋อยังไม่กลับมาเกิดอะไรขึ้นกับพวกนางกันแน่ไม่หรอกมันจะไม่เป็นเช่นนั้นพวกเขาจะไม่พบกับปัญหาใดๆพวกเขาล้วนโดดเด่นมากไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนพวกเขาน่าจะสามารถรับมือได้อารมณ์ของหัววีเฮาเริ่มตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งเขาใส่ใจมากขึ้นเท่าไหร่เขาก็ยิ่งไม่สามารถสงบลงได้แต่ในขณะนั้นเองแสงสว่างก็ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันคราวนี้ไม่มีใครกลับมาแต่กลับมีหน้าจอแสงประหลาดปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนหน้าจอสว่างเปลี่ยนจากดวงตาเป็นใส และสิ่งที่ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน คือยอดเขาที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งตงเอ๋อซิวเอ๋อฮั่วหวีเฮามองเห็นวังตงเอ๋อและวังซิวเอ๋อซึ่งทั้งคู่นั่งอยู่บนยอดเขาน้ำแข็ง นอกจากจูลู่ที่หมดสติแล้ว คนอื่นๆก็หันมาสนใจหน้าจอแสงนี้ด้วย เป้ยเป้ยก็สะดุ้งออกจากอาการงุนงง และรีบไปหาฮั่วหวีเฮาเขานั่งยองๆลง และกอดไหล่ของเขาพร้อมกับพูดว่าน้องเล็กไม่ต้องกังวล พวกเขาจะไม่เป็นไรฮั่วหวีเฮาไม่ได้พูดอะไร แม้ว่าหัวใจของเขาจะแข็งแกร่งเพียงพอ แต่เขาจะสงบนิ่งได้อย่างไร เมื่อหวังตงเอ๋อกำลังจะมีปัญหา เอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ